ก็วันนี้นะคะกลับมาพบกับการไลฟ์สดของเพจ Kiddee Animal and Farm เนาะ เป็นการพามาชมผลงานน้ำเชื้อ พามาอัปเดตผลงานน้ำเชื้อของทางฟาร์ม บี อาร์ ซี นะคะ เป็นฟาร์ม บี อาร์ ซี ของคุณลาเชลและคุณแบนดอน เดี๋ยวเราก็จะพามาชมกันว่าผลงานน้ำเชื้อของกัปตัน ห้าหนึ่งแปดทับหนึ่ง ที่กำลังฮิตฮิตอยู่นะตอนนี้ แล้วก็มีเจ้าน้ำเชื้อพีนัท บี อาร์ ซี หกสี่หนึ่งทับแปด ซึ่งพีนัทเนี่ยค่ะ เป็นราคาเอ่อเป็นเป็นลูกของสามแปดศูนย์ พ่อเขาเป็นสามแปดศูนย์เนาะไขว้กับแม่ซึ่งเป็นเจดีฮัจจินเอลโมนะคะ แม่เป็นเอลโมพ่อเป็นสามแปดศูนย์นะคะสำหรับเจ้าพีนัทนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาชมว่าตอนนี้พัฒนาการของพีนัทลูกต้องบอกว่าลูก ลูกพีนัทและลูกกัปตันที่เกิดจากแม่ไทย ต้องบอกว่าแม่แม่แบรนด์ เอ็น ซี อะค่ะ ไม่ใช่เป็นแม่นำเข้าหรืออะไร ก็เราจะลองมาดูพัฒนาการกันว่าเด็กๆลูกเล็กๆเหล่านี้จะโตได้ดีแค่ไหนณตอนนี้ตัวที่โตสุดไฮคิดว่าในกลุ่มน้ำเชื้อพวกนี้น่าจะประมาณสองขวบเอ้ยสองสองเดือนนิดๆนะคะ แล้วก็อ้อให้มีอีกตัวหนึ่งด้วยผลงานของเจ้าเอ่อ บี อาร์ ซี เจ็ดเก้าสี่ทับเจ็ด เป็นวัวโพเลตเนาะก็เดี๋ยวเราลองมาชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างกลุ่มของน้ำเชื้อ บี อาร์ ซี นะคะ น่าจะเป็นแบบล็อตแรกๆเลยอะที่ทางบริษัทนำเข้ามาจำหน่าย ก็จะเป็นน้ำเชื้อ บี อาร์ ซี ซะส่วนมากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตให้ได้ชมกัน ก็อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้เกิดจากแม่เทาขาวนะคะ เกิดจากแม่เทาขาว แม่เขาเป็นลูก เจดีฮัจจิน เก้าห้าศูนย์ทับแปด ซึ่ง เก้าห้าศูนย์ทับแปด เนี่ยเป็นสายเบกตันนะคะ ก็ให้จับไขว้กับพีนัท หกสี่หนึ่งทับแปด นะคะ จับไขว้กับพีนัท ตัวนี้ ตัวนี้อายุได้หนึ่งเดือนค่ะ นะคะ นี่มาให้ดูพัฒนาการนะคะ แม่เขาจะตัวไม่ใหญ่ โครงสร้างจะเล็กๆ แม่เขานะคะ ไฮค่อนข้างชอบ ที่ไฮเห็นเนี่ยเนี่ยแม่เขาเนี่ยแม่เขาจะไม่ใหญ่นะคะจะไม่ใหญ่ นะไฮค่อนข้างชอบผลงานลูกพีนัทตรง กระดูกที่พีนัทให้ความแข็งแรงเรื่องกระดูกแล้วก็ ให้กระดูกที่ใหญ่อะค่ะไฮค่อนข้างพยายามหาวัวที่มาเติมกระดูกเนาะ แต่ก็ พีนัทก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เราจะได้นะคะ นะที่เราจะได้พีนัทก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด ไป เนี่ย เดี๋ยวให้จะพาดูกลุ่มลูกพีนัทก่อนนะคะให้จะพาดูกลุ่มลูกพีนัทก่อน นะ ก็อันนี้อีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นแม่วัวเทาขาวอีกเช่นกันนะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวเมียนะตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้จะอายุน้อยกว่าตัวแรกเมื่อสักครู่ประมาณสี่วันนะคะ เนี่ยทุกท่านก็จะเห็นว่าก็จะให้ลำตัวที่ค่อนข้างยาวแล้วก็กระดูกที่ดีนะ นะคะกระดูกที่ดี ให้ว่าก็โอเคเลยแหละกับราคาน้ำเชื้อขนาดนี้ นะซึ่งทาง บริษัทก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายอยู่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเป็นน้ำเชื้อรวมเพศพี่หนุ่มคะสามสองสองให้เพิ่งออกเมื่อวานค่ะ สามสองสองให้เพิ่งออกเมื่อวานเดี๋ยวพาไปดูเนาะสามสองสองเพิ่งออก เดี๋ยวไปดูลูกพีนัทมีอยู่ไหนอีก พาไปดูลูกพีนัทกัน อ่ะเดี๋ยวพาแวะดูลูกเจ็ดเก้าสี่ทับเจ็ดก่อน นะคะตัวนี้เป็นผลงานลูก บี อาร์ ซี เจ็ดเก้าสี่ทับเจ็ดนะคะเป็นวัวโพเลตแต่ตัวแต่ตัวลูกที่ได้มาไม่โพเลตนะ วัวมีเข่านะคะ ไปดูสิ ว่าเป็นยังไง นะคะสำหรับเจ้าเจ็ดเก้าสี่ทับเจ็ดเนี่ยเจ็ดเก้าสี่ทับเจ็ดจะเป็นลูกของ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ขาวเหมือนพ่อนะเขาเขาโบ๊ทค่ะเจ็ดเก้าสี่เป็นวัวโบ๊ทนะ ไปไหนแล้วไปดูสิ อายุ ประมาณเกือบเกือบเดือนเหมือนกันค่ะ อายุจะเท่ากันกับเจ้าตัวขาวเมื่อสักครู่ อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปเลยดีกว่าเพราะตรงนู้นมีลูกพีนัทอยู่อีกหนึ่งตัว นะคะ ก็วันนี้ก็จะพามาให้ได้ชม กันว่าน้ำเชื้อที่ เราเข้ามาจำหน่ายเนี่ยบีดออกมาแล้วกับวัวที่วัวที่เกิดในเมืองไทยพันธุกรรมไทยเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ นะคะ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มกลุ่มวัวพวกนี้ก็คือ เอ็ม เอ็น ซี พวกนี้ค่ะก็ยังไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นใบนอกทั้งสายหรืออะไรอย่างนี้นะก็ยังแบบเป็น วัวที่มาจากสายที่เราปรับปรุงมาตลอดระยะเวลาที่เราทำฟาร์มมาเนาะ ก็เนี่ยค่ะก็จะ เอามาไขว้กับ อ้าวตัวนี้ไม่ใช่นึกว่าใช่อยู่ไหนวะ <laughs> อ๋อตัวนี้ก็ไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวดูนี่ก่อน ดูดูดูลูกเจ็ดเก้าสี่ทับเจ็ดก่อน นี่ ตัวนี้นะคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ ไป เดี๋ยวให้พาไปดูให้ว่าให้มีลูกพีนัทอยู่อีกตัวหนึ่ง <coughs> แต่ไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวหัก ก่อนที่แบตโทรศัพท์ให้จะหมด นี่ไออีกตัวนึงเนี่ย ลูกพีนัท ใช่ไหม ใช่ อ่ะ นี่ ตัวนี้ค่ะ นี่ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยอ่ะ ของลูกพีนัทที่เราได้มาเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆ ไม่ไม่ยืนนิ่งให้ถ่ายเลย <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลย ไอ้สุดรอ อย่านะ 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 นี่ลูกพีนัทอีกตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ตัวนี้จะอายุสองเดือนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกพีนัทอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็สำหรับไฮแล้วพีนัทไฮไม่รู้ว่าไฮให้ใส่ผิดสายหรือเปล่า วัวพีรัวลูกพีนัทของไฮที่เกิดมาไฮไม่ได้โบ๊ทเลยอ่ะไฮไม่ติดวัวโบ๊ทเลยสักตัว จะมีตัวเนี้ยค่ะที่ติดวัวโบ๊ทมาเพราะว่าแม่เขามีสายวัวแดงติดมานะคะ มีสายวัวแดงติดมา อืม เนาะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไฮมีลูกกัปตัน อยู่ในนี้ตัวหนึ่งที่โตแล้ว นี่ ลูกพีนัทนะ นี่ลูกพีนัท เดี๋ยวให้พาไปดูลูกกัปตันนู่นอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวปีนก่อนไปให้ดูลูกกัปตันห้าหนึ่งแปดทับหนึ่งนะคะ เนี่ย ตัวนี้ของไฮอายุสองเดือน เฮ้ย ไม่ใช่สองเดือน สามเดือนกว่าแล้ว นี่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลูกกัปตัน ห้าหนึ่งแปดทับหนึ่งนะ ไฮได้มาตัวนี้ตัวแรกเลย ตัวแรกเลยของคอกที่ได้มา เป็นลูกกัปตันห้าหนึ่งแปดทับหนึ่ง อะไร ไม่เอา ไปลูก นี่ นะคะ ก็คอกเนี้ยค่ะจะเป็นคอกแม่ วัวนำเข้า นะคะคอกนี้จะเป็นแม่คอกแม่วัวนำเข้าทั้งหมด นะ ไง เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ นะคะประมาณนี้ให้มีลูกกัปตันตัวเล็กอยู่อีกตัวนึงน่าจะอยู่ข้างบน นะคะกับผลงานเจ้าสามสองสอง สามสองสองทับแปดเกิดแล้วนะคะคลอดแล้วที่ เอ็น ซี นะ ตัวนั้นไม่ใช่ลูกน้ำเชื้อนะคะตัวนั้นแม่เป็น เจ ดี Hutchin สายโดเวอร์สี่ร้อย ส่วนพ่อเป็น Heritage นะตัวนู้นนะคะตัวโบ๊ทที่ให้เดินผ่านมาเมื่อกี้แหละ ไป นะก็ประมาณนี้นะคะ แม่พันธุ์ที่ฟาร์ม ก็ใช้บีดกับน้ำเชื้อที่นำเข้ามาจำหน่ายแหละก็จะมีแบบตัวอย่างให้ลูกค้าได้พอ ชมบ้างว่าผลงานมันเกิดมาแล้วมันเป็นยังไงจ่ายลูกยังไงให้ลูกยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะแต่ก็จะยังไม่ทั้งหมด ที่เรามีน้ำเชื้อเข้ามาขายเนาะเพราะว่าน้ำเชื้อเราก็ค่อนข้างเข้ามาเป็นจำนวนมากหลายตัวแหละหลากหลายตัวก็ยอมรับใช้ไม่ทันเหมือนกัน ลูกกัปตันลูกกัปตัน ตัวเมียตัวนั้น <laughs> ไม่น่าจะเปิดอะค่ะตัวเมียตัวนั้นเกิดจากแม่นำเข้าของ บี อาร์ ซี ตัวแรกที่เราซื้อมาเราไม่น่าจะเปิดจำหน่ายเนาะ เดี๋ยวพาไปดูว่า ลูกสามสองสองกับลูกกัปตันอีกชุดหนึ่งไม่ใช่อีกชุดเราอีกตัวหนึ่งอะให้มีอยู่ ให้พาไปดู ว่าเป็นไง พาไปดูเล็กๆเมื่อกี้พาไปดูตอนใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้ว วัวสามเดือนกว่าๆเนาะเดี๋ยวพาไปดูวัว หลักแบบสามอาทิตย์ดิว่าเป็นยังไง ไปพาไปชมก่อนที่แบตโทรศัพท์จะหมด อ๋อคุณเกมลูกแชงเหรอ เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้เองอะเดี๋ยวดูมีตรงนี้ไหมลูกแชง อืม ไม่มีค่ะ <laughs> ลูกแชงอยู่ข้างล่าง คุณธนาทิพย์ลูกเอลวิส สี่แปดทับแปด <laughs> เอลวิส สี่แปดทับแปด น่าจะต้องหาจาก breeder คนอื่นในเมืองไทยแล้วแหละค่ะ เพราะไฮยังไม่มีเลย เนาะ เพราะไฮยังไม่มีเลยเช่นกัน ดูชุดนี้สิ มีกัปตันไหม อืม ไม่น่าจะมี เดี๋ยวให้พาดูลูกสามสองสองก่อน พี่หนุ่มอยากเห็นลูกสามสองสอง ดูลูกสามสองสองก่อน คอกนี้ก็จะเป็นคอกเล็กๆที่ให้อนุบาลวัว อ่ะให้เจอแล้วว่าลูกกัปตันอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวพาดูลูกสามสองสองก่อน เอ๊ะอันนี้เพิ่งคลอดเมื่อวานค่ะ ได้ตัวเมีย birth weight ไม่สูงนะ birth weight อยู่ที่สามสิบ กิโลตัวนี้ เละ นี่ตัวนี้ค่ะ ลูกสามสองสอง เพิ่งคลอดเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูลูกกัปตันอีกตัวก่อน นี่พาไปดูแล้วลูกสามสองสองกันแล้ว นะคะ ก็ที่ฟาร์ม ก็ยังผสมไว้อีกหลายแม่ ก็จะค่อยๆทยอยคลอด นะคะ ค่อยๆทยอยคลอด อันนี้อายุได้หนึ่งวันเอง ไป ไปดูลูกกัปตันอายุกี่เดือนกี่วีค ไปดูก่อนว่ากี่วีค เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอาวางก่อน ไม่เอาลูกไม่ออก ป่ะเดี๋ยวให้พาไปดูลูกกัปตัน อีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นน่าจะอายุ ไม่ถึงเดือนมั้งคะ เพราะส่วนมากถ้าวัวเกินเดือนให้จะผลักลงข้างล่างแล้ว อ้อถึงเดือนหนึ่งพอดีเลย เพิ่งทำเขา ตัวนี้ อ้าวไอตัว ตัวเล็กหลบเออนี่ โอ้ย้อนแสง นี่ค่ะลูกกัปตันอีกหนึ่งตัวเนาะ เพิ่งทำเขา นะคะ ก็ตอนนี้ที่ฟาร์มมีลูกกัปตันเกิดมาสองตัวแล้ว แล้วเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มทยอยคลอดอีกทีเดือนหน้า นะคะทยอยคลอดอีกทีเดือนหน้า ก็เดี๋ยวจะค่อยๆมาทยอยอัปเดตให้ชมกัน เนาะว่าน้ำเชื้อตัวไหนที่เราใช้แล้ว คลอดแล้วบ้าง นะคะก็จะค่อยๆมาทยอยอัปเดตให้ฟังกัน ให้ชมไม่ใช่ฟัง ค่อยๆอัปเดตให้ฟัง ให้ชม นะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับวันนี้ที่มาให้ลูกค้าคิดดีน้ำเชื้อทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณ สำหรับการติดตามเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็สนับสนุนด้วยดีเสมอมานะคะน้ำคิดดีก็ยังจะหาน้ำเชื้อคุณภาพเข้ามาเรื่อยๆสำหรับตัวไหนที่เอาเข้ามาแล้วยังไม่ถูกใจบางท่าน breeder ท่านใดอยากใช้ตัวไหนนะคะก็บอกเราได้ถ้าเราสามารถหามาให้ท่านได้เราก็จะพยายามหามา ให้ทุกท่านได้ใช้กันในเมืองไทยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็การสนับสนุนที่ดีเสมอมา ก็ตอนนี้ก็น้ำเชื้อที่มีจำหน่ายอยู่ก็มีหลายตัวนะคะส่วนมากก็จะไปเป็นทางวัวโบ๊ทเนาะอย่างที่ทุกท่านทราบก็จะเป็นวัวเทาวัวโบ๊ท สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถทักข้อความทางเพจ Facebook เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะมีรอบไปส่ง เส้นทางนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะคะวันที่สิบหก วันที่สิบหกมิถุนายนนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้น้ำเชื้อตัวไหนก็ลอง ชมหน้าเพจได้เลย เราก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ หรือไม่ทันใจก็สามารถทักข้อความได้เลย เพราะเราจะมีแอดมินคอยตอบท่านอยู่ตลอดเวลานะคะ ตลอดเวลาทำการของคิดดีก็จะเจ็ดโมงครึ่ง ไปจนถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไฮก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ